องค์ประกอบของการรู้เท่าเอาทัน ซึ่งอาสวะกิเลสในโลกุตตรธรรมในขั้นของพระโสดาบันนั้น คุณสมบัติก็คือจะไม่กลัวตาย ไม่ยึดติด ในร่างกายธาตุขันธ์ พิจารณาในร่างกายธาตุขันธ์ของเราแล้วว่าเราไปเกาะในร่างกายธาตุขันธ์ของเราแล้ว หรือไปเกาะไปยึด ในร่างกายธาตุขันธ์ของผู้อื่นแล้ว จิตใจของเราก็จะเป็นทุกข์ เมื่อวางตรงสิ่งส่วนนี้ไปแล้ว เราก็จะมีจิตที่มีความใส มีความสว่าง มีความสะอาด อันเป็นผลมาจากกิเลสที่เกี่ยวเนื่องทำให้เราไปยึดในตรงส่วนของรูปธรรมนั้นลดลง พอลดลงจนถึงจุดที่สามารถวางซึ่งร่างกายธาตุขันธ์ อันจะทำให้การรักษาหรือผลก็คือสามารถละ ในตรงส่วนของสังโยชน์สามได้ ก็คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลปตปรามาส ก็จะสามารถยังกำลังใจของเรานี่ให้เป็นพระโสดาบันได้